ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้า ภาคทวีปมัชฉิม ตอนที่ 317 ผู้ที่ปรากฏกายออกมานั้น ก็คือเสี่ยวเหยียน ตอนนี้เขามองเมฆบนท้องฟ้า พร้อมกับรู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เสี่ยวเหยียนเพียงแค่สะบัดมือครั้งหนึ่ง หลังจากการสะบัดมือนั้น พลังจิตวิญญาณ ก็พุ่งออกจากระหว่างคิ้ว และภายใต้การแผ่กระจายนั้น เมฆที่กำลังดำทะมึนบนท้องฟ้าก็หยุดลง พร้อมกับสลายหายไป หลังจากเมฆดำหายไปหมด ก็ปรากฏแสงอาทิตย์สาดส่องลงมาให้ความอบอุ่นแก่สถานที่แห่งนี้ วิวัฒนาการเป็นเคล็ดวิชาชั้นฟ้าแล้วงั้นหรือ หลังจากเมฆหายไป เสี่ยวเหยียนก็มองที่ฝ่ามือ พร้อมกับโคจรเคล็ดวิชาเผาไหม้ เสี่ยวเหยียนสำแดงเคล็ดวิชาเผาไหม้ในรัศมีพันฟุตจากร่างกายพลังงานฟ้าดินมากมายกำลังหลั่งไหลเข้าสู่ภายในกายเสี่ยวเหยียนทำให้เหล่าบรรดาผู้ที่พบเห็นนั้นอดจะทึ่งไม่ได้สำหรับพลังงานฟ้าดินเหล่านั้นที่มีสิ่งแปลกปลอมมากมายร่างกายเสี่ยวเหยียนยินดีต้อนรับเนื่องจากเขามีไฟวิเศษคอยทำความสะอาดปานยุทธเหล่านั้นและการดูดกลืนปานยุทธของเสี่ยวเหยียนเองก็เร็วขึ้นมากกว่าแต่ก่อนถึง10 เท่าสำหรับปรากฏการณ์นี้ไม่ได้มีเพียงแค่ความเร็วในการดูดซับแต่ยังมีกระบวนการหล่อหลอมแล้วบรรจุพลังงานทุกกระบวนการนั้นเกิดการพลิกคว้าคว่ำแผ่นดินทั้งหมด ตามสถานการณ์ที่ปรากฏอยู่ หากเสี่ยวเหยียนสำแดงบัวเพลิงบรรลัยกันไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเหมือนเมื่อก่อนซ้ำยังไม่ต้องรีบกรอกโอสถเข้าไปเพิ่มปานยุทธที่ขาดหายสามารถพูดได้ว่าตอนนี้เขามีความสามารถถลุงใช้อย่างไม่ต้องบรรยะบรรยังเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีพละกำลังเต็มเปี่ยมในร่างกายเขามีพลังต่อสู้ที่เหนือกว่าคนอื่นก็จริงแต่ทุกการแสดงพลังต่อสู้นั้นเขาจำเป็นต้องเผาผลาญปานยุทธเป็นจำนวนมหาศาลเพราะฉะนั้นทุกการสำแดงท่าไม้ตายจำเป็นจะต้องห่วงว่าปานยุทธในกายของตนเองนั้นจะถูกใช้จนหมดและตกอยู่ในช่วงอ่อนแอจนสุดท้ายถูกศัตรูฝ่ายตรงข้ามลอบโจมตีสำเร็จแต่เหตุการณ์แบบนี้ในอนาคตจะเกิดขึ้นน้อยลงไปเพราะตอนนี้ปานยุทธเสี่ยวเหยียนเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อน10 เท่าคงนับเป็นเคล็ดวิชาชั้นฟ้าขั้นต้นได้แล้วไม่ใช่แค่ทะลุชั้นดินขั้นสูงเท่านั้นฟังว่าเคล็ดวิชาชั้นฟ้าหลังการสำแดงจะสามารถดูดซับพลังงานทั้งมวลในรัศมีพันฟุตมาใช้งานได้ แต่ที่ข้าทดลองดูเมื่อครู่ยังคงแตกต่างจากคำที่ว่านี้อยู่เล็กน้อย เสี่ยวเหยียนลองใช้ความคิดดูนึกไม่ถึงว่าการวิวัฒนาการเคล็ดวิชาเผาไหม้ให้กลายเป็นชั้นฟ้านั้นจะโหดถึงขนาดนี้ขนาดเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกยังสามารถทำให้เคล็ดวิชาเผาไหม้นั้นวิวัฒนาการเป็นว่าที่เคล็ดวิชาชั้นฟ้าเท่านั้นแต่ไม่ว่าจะเป็นว่าที่ชั้นฟ้าหรือชั้นฟ้าขนาดแท้ ยังไงซะก็เหยียบย่างเข้าสู่ระดับนี้แล้วไม่ช้าก็เร็วสุดท้ายก็ต้องขึ้นสู่ชั้นฟ้าอยู่ดีพลังฝีมือของข้าตอนนี้น่าจะอยู่ในระดับเซียนพยุทธ์4ดาวแล้วการกลืนกินเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกนั้นสามารถทำให้เลื่อนขึ้นแค่2ดาวเท่านั้นถึงแม้เซียวเหยียนจะทำใจไว้ล่วงหน้าแต่พอเห็นแบบนี้ตัวเขาเองก็รู้สึกเศร้าใจเหมือนกันถ้าความคิดของเซียวเหยียนนี้ไปเข้าหูระดับเซียนพยุทธ์คนอื่นพวกเขาเหล่านั้นคงกากเลือดตายเป็นแน่เพราะการที่จะเลื่อนระดับแบบนี้ต้องใช้เวลาเป็น10ปีหรือหลาย10ปีแต่เซียวเหยียนสามารถทำได้เพียงแค่1เดือน แต่เขากลับยังไม่พอใจถ้าแบบนั้นพวกเขาเหล่านั้นคงต้องหัวมงกำแพงกันแล้วทีเดียวเฮ้ย4ดาวก็4ดาวอะเซียวเหยียนนั้นเศร้าใจอยู่เล็กน้อยแต่หลังตั้งสติได้เขาก็พอจะรู้อยู่แล้วว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้เขากลืนกินไฟพิเศษไปแล้วมากกว่า4ชนิด ไฟพิเศษประกอบด้วยพลังงานฟ้าดินอย่างมากมายแต่ถ้ากินมากเกินไปผลลัพธ์ที่ได้นั้นจะน้อยลงขึ้นทุกที เซียวเหยียนคิดว่าตอนนี้ถ้าเขากลืนกินไฟพิเศษที่อยู่อันดับต่ำกว่า15ลงมาสุดท้ายผลที่ได้รับนั้นเกรงว่าการเลื่อนขึ้น1ดาวของระดับพลังฝีมือก็คงจะเป็นไปได้ยาก เห็นทีต่อไปกลืนกินไฟพิเศษคงต้องเจาะจงชนิดที่อยู่อันดับต้นๆแล้วหลังจากคิดได้แบบนี้เซียวเหยียนเองก็อึ้งเพราะไฟพิเศษอันดับต้นๆนั้นไม่ต่างอะไรจากขนหงส์หรือเกล็ดมังกรที่หาได้ยากมากแต่ต่อให้หาได้จริงการจะยึดกุมหรือหล่อหลอมมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ทำได้ง่ายๆเหมือนกับที่ผ่านๆมาดังนั้นเส้นทางแห่งการกลืนกินไฟพิเศษของเซียวเหยียนต่อไปนี้จะยากเย็นมากกว่าเดิม เซียวเหยียนถอนหายใจเขารู้ว่านี่คือชะตากรรมของเขาถึงแม้พลังฝีมือจะเลื่อนขึ้นแค่2ดาวก็ตามแต่ยังไงซะก็ยังดีกว่าไม่เลื่อนเลยพลังฝีมือของเขาตอนนี้ต่อให้เจอกับเหยาหาวเสียวินอีกรอบหนึ่งเขาเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องสำแดงบัวเพลิงบรรลัยกันก็สามารถต่อสู้กับฝ่ายตรงข้ามได้โดยที่ไม่เกิดความพ่ายแพ้ ไม่ต้องพูดถึงเหยาหาวเสียวินตอนนี้ต่อให้เจอจอมฟ้าที่9ของตำหนักเจตพูดข้าก็ต่อกรและถอนตัวล่าถอยได้หลังจากคิดได้แบบนี้เซียวเหยียนก็รู้สึกสบายใจขึ้นมา ความแข็งแกร่งของจอมฟ้าที่9ตอนนั้นที่เขาได้เจอเขารู้สึกกดดันมากๆขนาดจอมฟ้าที่9ยังเก่งขนาดนี้และจอมฟ้าที่7ที่6หรือสูงกว่านั้นจะเก่งถึงขนาดไหน ตอนนี้พลังฝีมือของเขานั้นทะยานขึ้นก็จริง แม้ไม่อาจพูดได้ว่าสามารถต่อกรเจ้าพวกนั้นโดยไม่ต้องหวาดกลัวแต่เซียวเหยียนรู้ดีว่าอย่างน้อยก็ไม่ต้องกลัวจนถึงขั้นต้องหนีอย่างเดียวถึงแม้จะสู้ไม่ได้แต่ก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องจ่ายสาหัสถ้าคิดจะต่อกรกับเขานี่เจ้ายืนใจลอยอยู่ตรงนี้อีกนานแค่ไหนกันในจังหวะที่เซียวเหยียนกำลังใช้ความคิดก็ปรากฏเสียงที่หวานละมุนขึ้นมา เสี่ยวเหยียนพอได้ยินแบบนั้นก็หันไปมองพร้อมกับพบใบหน้าที่มีความฉุนและสวยงาม เสี่ยวเหยียนส่งยิ้มให้กับยุนหยุนพร้อมกับจับมือนางเอาไว้ เห็นเสี่ยวเหยียนทำกิริยาแบบนี้ต่อหน้าคนมากมายใบหน้ายุนหยุนก็แดงขึ้นมา ตัวบัดซบน้อยทำนิสัยนักเลงอันธพาลจนเคยตัวแล้วกะมัง ได้ยินน้ำเสียงกระด้างอายของยุนหยุนเสี่ยวเหยียนเองก็งงวูบหนึ่งมองแก้วที่แดงปังของฝ่ายแรกพร้อมพูดว่าข้าแค่ช่วยตรวจดูตาผนึกปานยุทธในกายเจ้าเท่านั้น พอได้ยินแบบนั้นยุนหยุนก็พังงะพร้อมกับมองเซียวเหยียนและการขัดขืนของนางนั้นก็น้อยลงไปเซียวเหยียนพอเห็นแบบนั้นก็อดจะทำหน้าละเหี่ยใจไม่ได้พร้อมกับเอามือทาบลงไปที่ฝ่ามือของยุนหยุนส่งพลังจิตวิญญาณเข้าไปตรวจสอบดูว่าภายในนั้นมีอะไรผิดปกติหรือไม่ในจังหวะที่เซียวเหยียนนั้นกำลังหลับตายุนหยุนเองก็หน้าแดงตลอดเวลาเพราะการกระทำแบบนี้ของเซียวเหยียนนั้นมันอยู่ภายใต้สายตาของเราบรรดาศิษย์และผู้อาวุโสมากมายที่กำลังจ้องมองดูทั้งสองคนนั้น ในจังหวะที่ยุนหยุนนั้นกำลังคิดอยู่ในใจเซียวเหยียนลืมตาขึ้นมาเนื่องจากว่าตาผนึกที่อยู่ในกายหยุนหยุนนั้นแม้แต่เขาเองยังตกตะลึง ตามที่อาจารย์บอกยายเฒ่าหาวนั่นน่าจะเป็นผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์8ดาวหรือกระทั่ง9ดาว ปานยุทธชั่วชีวิตของนางเพียงพอสะเทือนผู้แก่งกล้าระดับเซียนพยุทธ์ทั่วไปคนหนึ่งจนแหลกเละไม่เป็นชิ้นดีเซียวเหยียนใช้ความคิดถึงแม้ในกายหยุนหยุนนั้นจะมีปานยุทธมากมายถูกสะสมเอาไว้แต่ปานยุทธเหล่านั้นก็ถูกปิดผนึกเอาไว้ และอาศัยพลังฝีมือของหยุนหยุนจำเป็นต้องใช้เวลาอย่างยาวนานกว่าจะสามารถนำปานยุทธเหล่านั้นออกมาใช้ได้ใหญ่เท่าห่าวนั่นรอบคอบยิ่งหนักตาผนึกนี้จัดสร้างไว้ก็แข็งแกร่งมากด้วยพลังฝีมือตอนนี้ของเจ้าระดับความเร็วในการหล่อหลอมสามารถเพิ่มสูงได้อีกเล็กน้อยเท่านั้นปานยุทธเหล่านี้ต้องรีบหล่อหลอมโดยด่วนหาไม่ประสบกับผู้มีพลังฝีมือกล้าแข็งอาจใช้กำลังฉกชิงตาผนึกปานยุทธไปโดยไม่คำนึงถึงชีวิตเจ้า เซียวเหยียนตอนนี้จริงจังมากปานยุทธชั่วชีวิตที่เซียนพยุทธ8ดาวหรือกระทั่ง9ดาวคนหนึ่งตกทอดไว้ คือสมบัติล้ำค่าที่ค่อนข้างดึงดูดใจคน ยากรับประกันได้ว่าผู้แก่งกล้าบางคนรู้เข้าจะไม่เกิดความคิดละโมบขึ้นมา พอได้ฟังแบบนั้นยุนยุนก็พยักหน้านางรู้อยู่แล้วว่าเซียวเหยียนไม่มีทางหลอกนางแน่นอน แต่ว่านางไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับตาผนึกนี้ดีวางใจเถิดเรื่องตาผนึกมอบเป็นหน้าที่ข้าข้าจะคลี่คลายเรื่องนี้ก่อนค่อยจากไป ไม่เช่นนั้นคงอดเป็นกังวลไม่ได้พอเห็นรอยยิ้มเสี่ยวเหยียนนั้นอารมณ์ที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งปรากฏขึ้นในใจของยุนหยุนนางสามารถบอกได้เต็มปากว่าการที่สามารถพึ่งพาใครสักคนได้คือความสุขอย่างหนึ่งตลอดระยะเวลาที่นางออกจากจักรวรรดิเจียนหม่ามา นางตลอนไปทั่วทวีปมัชฉิมพลังฝีมือของนางในจักรวรรดิเจียนหม่านับว่าสูงพอตัวแต่พอมาอยู่ในทวีปมัชฉิมนั้นนางกลับเป็นผู้แก่งกล้าที่อยู่เพียงระดับกลางๆเท่านั้นและด้วยรูปโฉมความงามของนางกับนาหลานเยียนหลานจึงทำให้หลายคนต้องตาต้องใจพวกนางดังนั้นนางจึงหาทางเลือกที่จะทำให้ตัวเองนั้นไม่ต้องตกเป็นเป้าหมายคือการเข้าร่วมสำนักบุปผาเพื่อใช้ชีวิตสงบสุขเท่านั้นส่วนตำแหน่งเจ้าสำนักนางไม่เคยคิดแม้แต่อยากจะได้มันขอบใจหลังจากระงับความรู้สึกอ่อนแอลงไปยุนหยุนก็พูดกับเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็มองหน้านาง จำเป็นด้วยงั้นหรือ ใช่ เหมือนฟังออกถึงน้ำเสียงไม่สบอารมณ์ของเสี่ยวเหยียน ยุนหยุนก็เลยหันหน้าไปอีกด้านหนึ่ง อดจะยิ้มไม่ได้เสี่ยวเหยียนสร้างความเสียหายให้กับทางด้านสำนักบุปผาไม่ใช่น้อยดังนั้นเขาจึงรีบไปขอโทษต่อเหล่าบรรดาผู้อาวุโสและผู้อาวุโสใหญ่แต่ผู้อาวุโสใหญ่นั้นมีความคิดที่จะสานสัมพันธ์กับเสี่ยวเหยียนและหอดาวตกอยู่แล้วจึงไม่ถือสาเรื่องที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นถูกพูดคุยกันอยู่ประมาณ 2-3 วันหลังจากนั้นก็เริ่มหายไปนี่คือความต้องการของเสี่ยวเหยียนอยู่แล้วเขาไม่อยากให้คนอื่นนั้นมองเขาเป็นตัวประหลาดเวลาเขาอยู่ด้านนอกภายในห้องที่ตกแต่งด้วยสีชมพูแน่นอนว่านี่ก็คือห้องของสตรีนางหนึ่งอีกเดี๋ยวข้าจะใช้กำลังฉีกตาผนึกเป็นรอยขาดรอยหนึ่งวันหน้าเจ้าจะได้หล่อหลอมได้อาจจะเจ็บเล็กน้อยเจ้าทนไว้นะเสี่ยวเหยียนมองดูยุนหยุนที่นั่งบนเตียงนั้นพร้อมกับพูดขึ้นมายุนหยุนได้ยินแบบนั้นก็รับคำแต่ใบหน้าของนางยังคงแดงเหมือนเดิมนางคิดในใจว่าทำไมต้องพาเสี่ยวเหยียนมาห้องของตนเองด้วย ที่อื่นก็มีเยอะแยะไปห้องรับภายในสำนักก็มีทำไมถึงไม่ไปคลี่คลายตาผนึกที่นั่นกัน หลังจากคิดได้แบบนี้และยิ่งนางเห็นใบหน้าของเสี่ยวเหยียนที่มีใบหน้าพิลึกตอนมาถึงห้องนางยิ่งทำให้นางอยากจะแทรกแผ่นดินหนีซะจริงๆพอเห็นยุนหยุนหน้าแดงแบบนั้นเขาเองก็ทำอะไรไม่ถูกสุดท้ายก็ได้แต่สลัดความคิดเหล่านั้นออกไปจนหมด หลังจากนั้นก็เรียกเปลวเพลิงขึ้นมาบนนิ้วมือของตนเอง เปลวเพลิงชนิดนี้แน่นอนคือผลผลิตหลังจากการหลอมรวมเพลิงเย็นวิญญาณกระดูกเวลานี้ไฟพิเศษ4ชนิดผสมผสานเป็นเนื้อเดียวกันไม่ว่าจะเป็นพานุภาพยิ่งทบทวีความน่ากลัว ยิ่งไปกว่านั้นไฟพิเศษนี้ยังให้ความรู้สึกแปลกประหลาดด้วย ภายใต้ความร้อนยังแผ่พลังความเย็นที่ยากต่อกรออกมาด้วย และในอนาคตเมื่อต่อสู้กับคนอื่น พลังดังกล่าวนี้จะแทรกซึมเข้าสู่ร่างกายคนพวกนั้น และสร้างความเสียหายจากภายใน หลังจากเปลวเพลิงร้อนได้ที่แล้วเซียวเหยียนก็ทำการแต่ฝ่ามือไปที่ด้านหลังยุนหยุนแม้เซียวเหยียนไม่ได้ใช้ความร้อนเต็มสูบแต่ความร้อนนั้นก็ยังทำให้เสื้อผ้าด้านหลังของยุนหยุนถูกเผาไหม้จนเห็นหลังที่มีความนวลเนียน พอแผ่นหลังจู่ๆเนี่ยเย็นขึ้นมายุนหยุนก็ร้องออกมา แต่เสียงดังกล่าวนั้นทำให้นางเนี่ยต้องรีบสะกดลงไปเพราะเสียงของนางหวานจนเกินไปเพ่งสมาธิปกป้องเส้นลมปราณข้าจะทลายตาผนึกพอได้ยินเสียงเสี่ยวเหยียนยุนหยุนเองก็กัดฟันพยายามไม่ทำให้อารมณ์ของตัวเองอ่อนไหวรวบรวมสมาธิอย่างด่วนเสี่ยวเหยียนนั้นใช้ฝ่ามือประทับเข้าไปที่กลางหลังทำให้กลางหลังยุนหยุนปรากฏเป็นจุดสีแดงอมม่วงจุดหนึ่งเสี่ยวเหยียนใช้จุดนั้นในการส่งเปลวไฟพิเศษเข้าสู่ร่างกายยุนหยุน พอเปลวไฟพิเศษเข้าสู่ร่างกายก็ทำให้ร่างกายยุนหยุนนั้นเกิดความร้อนถึงขนาดที่ว่านางต้องรีบเอาปราณยุทธไปปกป้องเส้นลมปราณเอาไว้ถึงทำให้ความเจ็บปวดนั้นทุเลาเบาบางลงไปได้และภายใต้การควบคุมเปลวเพลิงของเสี่ยวเหยียนนั้นเปลวไฟก็ลัดเลาะตามเส้นลมปราณจนไปถึงที่อยู่ของตาผนึกพวกมันนั้นทำการเตรียมตัวเล็กน้อยก่อนจะโจมตีใส่ตาผนึกอย่างสุดแรง สองฝ่ายปะทะกันก็ทำให้ยุนหยุนนั้นรู้สึกถึงความเจ็บปวดทรมานกระจายออกมาเสี่ยวเหยียนตอนนี้มีใบหน้าที่จริงจังมากตาผนึกแข็งแกร่งมากด้วยพลังฝีมือในปัจจุบันของเขาตอนนี้ไม่สามารถทำลายตาผนึกดังกล่าวได้ และการทำลายตาผนึกนั้นให้แตกออกทันทีก็ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเสี่ยวเหยียนถ้าทำแบบนั้นปราณยุทธมากมายจะทะลักทลายออกมาร่างกายของยุนหยุนก็จะทนไม่ไหวสุดท้ายก็จะถูกระเบิดแหลกเป็นชิ้นๆแน่นอนนี่ไม่ใช่เป้าหมายเขาเขาเพียงอยากจะฉีกตาผนึกให้ออกเป็นช่องเล็กๆเท่านั้นและด้วยความสามารถของเขาตอนนี้การทำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องยากเปลวเพลิงเสี่ยวเหยียนนั้นยังคงเข้าสู่ร่างยุนหยุนแบบไม่รู้จบและก็นำใส่ตาผนึกนั้นอย่างไม่เกรงกลัวและความเจ็บปวดก็ยังคงทบทวีอย่างไม่รู้จบในร่างกายยุนหยุนแต่นางรู้ถึงความสำคัญดีจึงไม่ร้องออกมาแม้แต่คำเดียวข้าไม่เชื่อหรอกว่าจะฉีกไม่ได้แม้แต่รอยขาดแค่เส้นเดียวการโจมตีของเสี่ยวเหยียนนั้นไร้ผลแต่เขารู้สึกได้ว่ามีบริเวณหนึ่งของตาผนึกนั้นเริ่มเกิดอาการสั่นไหวขึ้นมาเสี่ยวเหยียนเลยปล่อยเปลวเพลิงเข้าไปอย่างกับพายุเปลวเพลิงเพื่อโจมตีในส่วนนั้นทำให้เกิดรอยฉีกขาดของตาผนึกการโจมตีหนักหน่วงรอบนี้แรงกระแทกแผ่กระจายทั่วร่างนั้นแรงกระแทกนั้นทำให้สีหน้าหยุนหยุนถึงกับขาวขึ้นมาพร้อมกากเลือดแรงกระแทกที่หักหานแบบนี้โชคดีที่นางคุ้มครองเส้นลมปราณเอาไว้ไม่อย่างนั้นล่ะก็มีหวังว่าเส้นลมปราณนางคงได้รับบาดเจ็บไปแล้ว หลังจากกากเลือดออกมายุนหยุนเองก็เริ่มอ่อนแอลงเพราะเหตุนี้ แต่ยังคงมีคลื่นลมปราณที่แข็งแกร่งสุดขีดพุ่งทะลักออกมาจากร่างนาง ความแข็งแกร่งของคลื่นนั้นแม้แต่นิ้วมือเซียวเหยียนที่แตะบนหลังยุนยุนยังรู้สึกถึงความน่ากลัวปานยุทธที่แข็งแกร่งนัก ฝ่ามือของเซียวเหยียนนั้นถูกพลังดังกล่าวกระแทกจนออกไป และร่างของยุนที่อยู่เหนือเตียงนั้นก็ปลดปล่อยพลังปานยุทธนั้นออกมาทำให้โต๊ะที่อยู่ข้างๆเกิดการระเบิดตาผนึกฉีกขาดแล้วงั้นหรือพอเห็นฉากนี้ยุนยุนเองก็มีความตื่นเต้นนางเหลียวหน้าไปมองเซียวเหยียนแต่พบว่าเซียวเหยียนนั้นกำลังตกตะลึงกับอะไรบางอย่างพอเห็นสายตาเซียวเหยียนยุนยุนก็งงตามได้ก้มมองเสื้อผ้าของตัวเองที่โดนไฟไหม้เพราะการปะทุของปานยุทธเมื่อครู่เสื้อผ้าบนตัวของนางนั้นหายไปหมดแล้วชั่วขณะภายในห้องหับที่อบอวลได้กลิ่นหอมโรยรินเรือนร่างล่อนจ่อนงามสง่าจับใจปรากฏต่อหน้าเซียวเหยียนโอเคครับเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ